สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมานำเสนอสินค้านะคะ สินค้าชิ้นนี้จะเป็นดอกลำโพง4นิ้วรุ่น PK 425BL จะมีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมด 2 แบบนะคะ จะมี 1 ดอกและ 2 ดอก หน้าดอกลำโพงเขาสามารถกันน้ำได้ หน้าดอกจะเป็นแบบยางอย่างดีเลยนะคะจำนวนวัตต์ 100 วัตต์กำลังขับ 100-350 วัตต์ค่าโอห์ม 8 โอห์มความเร็ว 84 เดซิเบล ขนาดของตัวสินค้านะคะ หน้าดอกจะกว้างอยู่ที่ 103 มิลลิเมตรสูง 55 มิลลิเมตรส่วนขนาดของแม่เหล็กนะคะ จะกว้างอยู่ที่ 80 มิลลิเมตรหนา 15 มิลลิเมตรสินค้าชิ้นนี้นะคะ หน้าดอกเขาจะเป็นหน้านูนนะคะ จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ สีสวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวทางร้านจะทดสอบเสียงให้ลูกค้าได้รับชมนะคะ เสียงกลางเบสดังชัดเจนเลยนะคะ สามารถใช้ในบ้านและในรถยนต์ได้เลย สินค้าทางร้านมีการรับประกันทุกตัว หากลูกค้ามีข้อสงสัยสามารถทักแชทสอบถามได้เลย และลูกค้ากดติดตามทางร้านไว้นะคะ เพื่อไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ